คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมถอนพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้อยู่ค่าย fivebet88 อีกเช่นเคยนะฮะ มาวันนี้พามาเล่นเกมสาวถ้ำของเรานั่นเองนะฮะจากค่าย PG นะครับผม มากับทุน 6,700 นะท่านผู้ชม bet เบาๆไปก่อน bet ละ 20 มาดูกันท่านผู้ชม รู้สึกเล่น bet แบบนี้ จะแตก combo ดีหรือดีกว่านะท่านผู้ชมช่วงนี้ซื้อ future เล่นไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ <laughs> คำเตือนนะฮะคลิปเดียวนี้จะทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะครับผม มาสวยๆโหวายแถว3ไม่มีตัวเชื่อมท่านผู้ชม มาลุ้น scatter มาไม่เอ่ยโอ้โห ปากบอกลุ้นมาเลยตัวเดียวในโลก <laughs> ไม่มีจริงๆนะท่านผู้ชม มันมี6เพานะท่านผู้ชม scatter ต้องเข้า4ตัวนะถึงจะได้หมุน free spin นะฮะ มาขอสวยๆมาหน่อยมา นี่แหละไหล combo มาสวยๆ scatter ไม่เข้าไม่เป็นไรนะ ขอตัวแตกใหญ่ๆมาพอละ นี่แหละมา มีอีกไหมเอ่ย ขอแตกใหญ่ๆมารางวัลก้อนโตก็พอแล้วนะท่านผู้ชม scatter ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอ้โห มาต้องมาแล้วแหละโอ้โหเจแถว2ไม่มา หมับเข้าให้นี่แหละสวยๆไหลมา ตัวหนักๆไปอยู่แถวหลังหมดนะท่านผู้ชม combo ต่อเนื่องมาไหมเอ่ย มาต้องมาแล้วแหละหมับเข้าให้ หมับเข้าให้โอ้โหวายมาไม่มีเชื่อม หมับเข้าให้ มาสวยๆไหลมาต่อ โอ้โห combo ยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะฮะ มาตอนนี้แหละ <laughs> มา จะเอาสัก 7,000 พอละพอนอนฝันดีแล้วคืนนี้ท่านผู้ชม ได้สัก1,000จะได้ไม่รู้ จะได้ไม่ได้ไม่รู้นะท่านผู้ชม ลดไปเรื่อยตอนนี้ หมับเข้าให้ มาลุ้น scatter มาไม่เอ่ยท่านผู้ชม โอ้โหไม่มา ไม่มาขอเพิ่ม bet หน่อยมา ลุ้น scatter ไม่ได้มา เพิ่ม bet หน่อยท่านผู้ชม หมับเขาให้นี่แหละมา <coughs> ขอ 7,000 พอเลยท่านผู้ชมนอนเลย หมับเขาให้ ไหลมาสวยๆหมับนี่แหละมา ต่อเนื่องไหมเอ่ยนี่แหละท่านผู้ชมเกินแล้ว รางวัลก้อนโตไปท่านผู้ชม <coughs> โอ้โห 1,300ท่านผู้ชม เกินแล้วเกินแล้วโอ้โห โอเคนะท่านผู้ชมก็นอนหลับฝันดีนะได้มา 1,000 แล้ว กินน้อยๆนะท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมถอนพรุ่งนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ